โอ้ เจ้ายาดิหมอหนามเว้ย เขามันแฮงเป็นตาย้าน
เดือดร้อน
โอ้ เวียดนาม
เฮ้ย งัวตัวต่อกันจักบาทบาทนี่
เวียดนามมาขายเวียดแตนบ่
ได้อีกตัวแล้วครับมื้อนี้
ได้รถหนึ่งละจ้ะ นี่ละรถที่สองนี่
10 เท่าใด
ฮะ
คันหนึ่ง รถหนึ่ง 10 เท่าใด
รถหนึ่งอัน 11 12 นี่ล่ะบรรทุกไปได้ซ้ำนี่
โอ้ ครับ เอาจักเที่ยวมื้อนี้
มื้อนี้จะสองเที่ยว
สองเที่ยว
วันอังคารก็สิมาเอาอีก
ครับ
บ่มีหม่องปล่อยละหลาย
ครับ เขียงเนื้อเจ้าใหญ่ครับ ของสว่างแดนดิน เจ๊แตน
แกมาสายตรงเลย
ตลาดสิใหญ่ สนามสิใหญ่ กะตัวนี้ครับ เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหลักหนึ่ง เขียงเนื้อครับพี่น้อง เพราะว่าการซื้อขายหลักๆ กะซื้อขายงัวเนื้อครับ ถ้าตลาดใดมีเขียงเนื้อ เขาดีมาซื้อดีกะ โอกาสเติบโตสูงครับ การซื้อขายหลายครับ เพราะว่างัวเลี้ยงช่วงนี้มันอยากฝืดครับพี่น้อง เบิ่งงัวนัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย จนบ่มีหม่องสิผูกสิอยู่ ซื้อขายกันขึ้นรถก็หลายแล้วครับพี่น้อง
ได้สี่ห้าตัวละจ้า เหลือ 20 กว่าละมั้ง
<laughs> เหลือ 20 กว่า เอามาสองรถ 10 ล้อ
จ้า
<laughs> พุ่น จุ่มนั่นก็แม่นของหมอหนาม ครับ
ตั้งแต่ที่ไปฮอด
โอ้ย โพดโพ ห่างน้ำเวียดนาม <laughs> เอาทักทายกันจักหน่อยครับ ทีมงานหมอหนามเพิ่นหมานไป โอ้ แต่หมอหนามนี่ก็สิบ่แม่นสี่ห้าตัวเป็นอย่างต่ำแล้วทั้งพุ่น อันนี้ก็ทีมงานเพิ่นครับพี่น้อง งัวผู้งัวแม่งัวเนื้อ อู้ ลายหูลายตาพี่น้อง ลายหลายก็ได้ เอ้า เบิ่งงัวงามพ่อพวนครับพี่น้อง สูงประมาณ 140 ครับ เครื่องดำ เล็บงาม อ่ะ เบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง หางกลมบุรุษ บ่มีด่างครับพี่น้อง สีดีตัวนี้ บ่ติดด่าง เปิดเท่าไหร่ครับตัวแรก
เอา 26,500
26,500 ครับ เอา ลำตัวยาวอาลาดพี่น้อง หลังตรงเยียดๆ 26,500 ตัวที่สองนี่เท่าไหร่พ่อพวน
16,500
เอา ของถือกันนี่พี่น้อง แดง แดงเข้มครับตัวนี้ แดงเข้มก็ตัวที่แรก
อีนี่ 16,500 จ้า
ถือคักตัวนี้
13 บ่
13 มันก็จวดเลย เพราะว่าปุ๊บเลย
สูงก็สิบัก เกือบเหยียบร้อย เกือบ 140 อยู่พี่น้อง 138 บ่ขาด
4 เดือนแล้วนะ ลืมบอกตัวนี้
ฮะ
4 เดือนแล้วลูกมัน
มัน
มัน 4 เดือนแล้ว
ผมเลี้ยวเบิ่งผมว่าอยู่ แต่ว่ามันเป็นงัวสาวผมก็เลยบ่แน่ใจ
ผมงัวบ้านบ่มใต้ก็เจ้าสิจักคนรอเฮา
สมพอโตไว้
งัวลูกนอกของพุ่นละ
3-4 เดือน
4 เดือน
ครับ 4 เดือน ประกัน
งัวตัวนี้ซื้อในบ้าน ซื้อในบ้าน บ่ได้ซื้อตลาด
ครับ
เขาบอกมีลูก 4 เดือน
ซื้อมาแต่คอกนำบ้านเนาะ
คอกนำบ้าน
ครับ เอา งัวยังบ่ทันผ่านตลาดผ่านหยังมาครับพี่น้อง ครับ
ขายใหญ่กับน้องมันขายใหญ่ไปแล้วจังตัว
ประกันมันอยู่26,000เนาะ
ประกันม่าน26,000
ครับต่อได้บ่ครับต่อได้บ่
ก็ได้หน่อยๆ
ได้อยู่จังหน่อยอยู่เนาะ
ก็มาไปคนจังหน่อย
ครับ ตัวนี้แม่นางเครื่องดำ สูงก็สิ เกือบ 104 อยู่พี่น้อง 137 38บ่ขาดดอก
หุ่นดีตัวนี้หุ่นดีโบกดี
เท่าไหร่ก็10เท่าไหร่ก็นี่
16,500
16,500
ครับผม
เอาถือปันยังพี่น้อง
ได้ซื้อปันครับ
มี2 ตัวบ่ครับมื้อนี้
เออไม่มาสองตัวละ
เอาเบอร์โทรครับผม
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่น้องครับ
ครับผมครับ
ฝากตัวนี้ละพี่น้องที่เด็ดเอาผู้ใดหาแม่ม่านอยู่ฝากเอาเด้อพี่น้องตัวนี้ ม่านแรกลูกแรกครับประกันม่าน4 เดือนคนผสมโตมาครับ
ท้องบักหยังอยู่สี่
ม่านแล้ววะละ งัวงามคูนี่ของห้อยไม้ครับพี่น้อง สงสัยสิจูงไปหา
ตัวนี้
ขายครับเปลี่ยนทำเลเอาเบิ่งแม่มัน แม่มัน ท้องแรกบ่ตัวนี้
ท้องแรก
ครับจักเดือนครับ
ที่เขา4 เดือนน่ะสมเดือนสิงหา
สิเข้า 4 เดือน
ครับ
สมหยังเกาะ
สมที่เขา4 เดือน บักแดงยัง
สมหยังสมโต
บ่สมพอพันลูก 68ลูกแม่มันก็มีใบอยู่
สมเพาะ สมโตพ่อพันธุ์เป็น
บ่สมมันสมใบหลอดนี่ล่ะ
สมใบหลอดเป็นลูกKM68บ่
แม่มันนี่ลูก KM68
เออตัวแม่เพิ่นเนี่ยเป็นลูก KM68 สมใบสมหลอด
เออ ลูกมันบัก ณเดชน์
สมณเดชน์
สมณเดชน์
เอาพ่อพันธุ์ดังประกันท้องบ่4 เดือน
ตรวจเอาตรวจเอา
ยังบ่ทันได้ตรวจเนาะตอนนี้อ่ะ
คันตรวจก็ราคาอีกราคาหนึงล่ะ
ครับ เครื่องดำ สูง137 38นี่ละพี่น้องแม่นี่ เปิดเท่าไหร่แม่มัน
แม่บ้าน
เปิด
เปิดในตลาดนี่สัก2,500
22,500เอ้า
ก็ได้เล่ม
ครับคุยกันเบิ้งพี่น้อง
เปิดถือๆนี่ครับ
ครับ เอาได้ยินว่ามีของถือความแม่มันนอกจากแม่มันแล้ว22,500นี่ เอาปูน้อยครับ
ของน้อย12,500นี่
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่ตัวนี้
4,500
4,500เอาตัวนี้ สูงประมาณ120นี่แหละพี่น้อง อันนี้งัวไทยครับ งัวบ่หลายอยากได้งัวไปเลี้ยง
12,500
12,500ลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้
แม่ลูก
อ่ะลูกแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกสองบ่ตัวนี้ ลูกสองหรือลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ ความสูงแม่ก็สิอยู่ประมาณ127 28นี่ละ เอาของถือพี่น้องงัวไทยอันนี้10เท่าไหร่ก่อนนี่
12,500
12,500ต่อได้เนาะ
ก็ได้
อ่ะอันนี้มาทางงัวงามครับ ติดปานหน่อยนึง หัวโล้น
24
24,000สูงสิประมาณ135
130
137บ่ตัวนี้อ่ะเครื่องดำ แล้วก็
นั่น14,500
14,500แม่นางน้อย
ไอ้นั่งหน่อย
แดงๆครับตัวนี้ก็ได้
หนังหนา
ความสูงก็สิประมาณ130ครับ หนังหนาดี
หนังหนา
แข้งขาใหญ่ครับประกันตำนี้เห็นเนาะหัวเลี้ยงเขานี่ชุดนี้ อ่ะเบอร์โทรครับผม
085
085
643
643
5887
5887หอยบนวาริชภูมิขอบคุณหลายๆหอยบนครับผมฝากพี่น้องครับมักของถือหรือมักงัวงามกะ คุยเอาพี่น้อง เพิ่นซื้อขายกันแล้วบ่สองตัวนี่
ยั่งครับยั่งมันจะได้หาหมื่นครับ
ของผู้ใด
พอยีม่วน
ม่วนบ้าน
จัก
บ้านเมียงว่ะ
เขามาโค้งเนาะเขาบอกมาม่วนเนี่ย
หลายมาได้ก็สองตัวนี่มันสิขาย
50,000ว่าซั่นบ่
50,000
เก็บว่า
รุดหามึง นั่นเจ้าของเพิ่น
นั่นบ่เจ้าของเพิ่นครับ โอ้โถเต็มรถแล้วบ่ห้อยน้อยจักตัวแล้วบักลามื้อนี่
ร้อยครับ
ฮะ
ประมาณ13ตัว
13ตัว
หนึ่งเขาอีกก็
13ตัว14ตัวโอ้แต่ว่าเกือบเต็มรถแล้วมีแต่ใส่ใหญ่ๆครับนี่ โอ้ทั้งในนั่นน่าจะ20,000อัพครับ20,000อัพ25,000เกือบ3ก็มีครับทั้งในทั้งนี้ก็สิเลาะนี่หมื่นกว่าครับ14,000 15,000โอ้ในเนี่ยใหญ่ๆหน่อยครับตัวนี้ประมาณ20,000กว่าโอ้เก่งคักครับห้อยน้อยนี่วันเสาร์เห็นคุณนัทมาแต่ขอนแก่นนี่น้องหลานเนาะครับตอนนี้ยังเศร้าๆอยู่พี่น้องบ่ทันเต็มรถปานใดอีกประมาณ 4-5 ตัวครับน่าจะเต็มทั้งปุ่นรุ่นใหญ่เกือบชนหลังคารถก็มีครับใส่ใหญ่ๆนี่พี่น้องงัวเนื้อครับ110,000กว่าเลาะนี่ก็ได้เท่าใดก็คุณพ่อสองตัวนี่ได้ยินมา50,000บ่ถามมันห้อยแล้วนั่น
เขา
ก็เจ้าเว้าเรียนหรือเว้าอีหลี
เว้าเล่นซื่อ
บ่เท่าใดก็ตัวเท่าใดก็เอา
ๆตัวละ3
ตัวละ30,000มันหยังดอกพี่น้องผมไปหางัวเนื้อให้แหน่ว่าซั่นราคาบางหลอด3หลอดนี่มานี่
เออคุยกันก็ได้อยู่
แยกตัวเท่าใดก่อนตัวนี้เท่าใด
9,000
29,000ต่อได้บ่ครับ29,000ได้อยู่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ20,000เท่าไหร่ตัวนี้
เข้ากันนั่นล่ะ
ซ้ำกันโอ้ตัวนี้มันลำตัวยาวเด้อพี่น้องลำตัวยาวกว่าตัวนั้นแต่ว่าตัวนั้นรู้สึกว่าสิหนากว่าครับ29,000ซ้ำกันครับพี่น้องเลือกเอาเพิ่นว่าต่อได้29,000ครับพี่น้องผมสอบถามราคาเนื้อพอดีว่ามีญาติเพิ่นหาเบิ่งราคางัวนะหาเบิ่งงัวเนื้อให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปใส่การใส่งานครับก็เลยสอบถามเบิ่งครับเอาท่าอยู่พี่น้องสองตัวนี้หมานละบ่มื้อนี้ห้อยไร
แม่นกระบอกมันออกมาตัวละ200-300
เออหมานอยู่
มันหลด
มีแต่ว่าตัวละ200-300เออใครอยู่ดอกใครอยู่ดอกยังใครว่าใครกลัวหลบอยู่
<laughs> บ่ได้หลายหัวมัน เออบ่รู้ดอกได้ตัวละ200
เออ
300
<laughs> คันว่าหลบกันเห็นคุณนัดน่ะนะมันพอถอดหัวแลนน่ะเด้คันว่าหลบคุณนัด
มันดีแล้ว ที่สำนี
<laughs> มีหยังแม่บ่มีงัวเลี้ยงบ่
นี่แหละงัวเลี้ยงแม่ลูก
เอ้าแม่ลูกลูกตัวแม่บ่นี่
ลูกกับแม่
ครับ ลูกตัวเมียแม่สูง430โอ้เกือบ
โอ้ย104
140ครับน่าจะได้อยู่งัวมันใหญ่มันเลิกกับเลี้ยวเบิ่งก็บ่สูงปานใด104เครื่องดำหางลากดิน
104 ลูกแม่
ครับลูกแม่ก็สิประมาณเดือนนี้ละตัวนี้
ลูกเดียน
ครับเท่าไหร่ครับคมนี่
ผมเอิ้น22
22,000
22,000คุยกันได้ต่อกันได้
22,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง อ่ะ
แม่นี่ขายเพิ่นแล้ว เดี๋ยว
แม่มันหรือจังไดล่ะนี่
แม่ม่านขายแล้วแม่นี่
เท่าไหร่ล่ะครับขายไป
ขาย12,500
โอ้ยแม่มัน12,500พี่น้องเอ้ยโปวดโพตะคาสมคานี่ก็เป็นพันล่ะ
อันนี้เพิ่นเดือนนี้ท้องว่าง
อันนี้แม่แยกลูกเนาะ
แม่อยากลูก
ครับ สูงๆนี่พี่น้อง ร้อยโอ้ครับ145บวกอยู่ดอกพี่น้อง เท่าไหร่ครับแม่แยกลูกตัวนี้
ผมมา6,500
6,500บ่มีเงาบ่
16,500
<laughs> เห็นงัวถือกวานสิขาย6,000
16,500
16,500ครับพี่น้องอ่ะ อันนี้แม่ลูกบ่
ว่าอันนี้ของเพิ่น
บ่แม่นเนาะ
แม่น
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
062
062
11
11
74807
74807
แม่นหอยไล่โทรมาเลย
หอยไร่สว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับครับครับ
ปล่อยแล้วบ่ครับผู้ใหญ่นี่
ยังอยู่ครับ
โอ้ยอะไรงวดตัวนี้เด้
เอาไปหยังละห้อยไร เอาไปไว้ใส่งานบ่ช่วงปีใหม่
ใส่ปีใหม่ไปขายนะ
หลายมาได้ละเพิ่นนั่นว่า
เพิ่นที่เอา37,000
37,000โอ้ยว่ามันสร้างหน่อยพี่น้องเอ้ย37,000ครับ 37,000ว่าซั่นว่าเพิ่นอยากได้พี่น้องตัวนี้โอ้ย ไงครับพี่น้องเอ้ยงัว30,000อัพนั่น งัวไทยครับผม
โอ้ยใส่ว่ามัน
ลูกโต แม่ ผมลูกตัวแม่ทั้งสองครับพี่น้อง ใส่มินิใส่มินิราคามินิพี่น้องนี่
มาลูกครับ
ฮะ
มาลูกพ่อแม่ว่ะ
แม่อันนั้น
โอ้
ใส่ลูกตัวนี้เพิ่นบอกลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้
ลูกแม่หนาด่างนี่
น่ะลูกตัวนี้นี่
ครับนะแม่หนาด่างนั่นลูกตัวนี้
ตัวนั้นลูกแม่ตัวนี้
ตัวขาวๆนี่ลูกตัวพุ่น
เออ ว่าลูกตัวเหลืองๆพุทธ
มันว่าตินี่
ม่านแล้วครับ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
โอ้มันพร้อมสิออกแล้วนี่มัน8
มัน
เดือนแล้วนี่7 เดือน8 เดือนแล้วนุ่มจ้านุ่มจ้าหมดเลย
เท่าไรล่ะครับคมนี่
เอามาชุดนี่เลย
คือเปิดแพ็คซี่วันเถาะซี่ได้ห้า
ครับ23
23,000เนาะครับ หัวไทยครับพี่น้อง
สี่ตัวลูกแม่กับลูกแม่
20,000กว่าเปิดอัน ตั้งฟาร์มเลยพี่น้องชุดนี้ <laughs> ได้สี่แม่ครับแม่ที่หาไปรุ่นเราเรียนได้ทองครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณเมตร 10นี่แหละพี่น้อง
เดินไปนั่งนี่นะ
มีเบอร์โทรบ่ห้อย
นี่ครับ
ฝากไว้นะครับผม
088
088
521
521
9386ครับ
9386ห้อย
ห้อยเสน่ห์ครับ
ห้อยเสน่ห์นะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยฝากพี่น้องครับผม แม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสองครับ ลูกตัวแม่แม่กับแม่ <laughs> แม่กับมันทั้งสองอยู่บ่นี่
มาเลยครับตั้ง
เอ้า สี่ได้หกตัวสั่น
สี่ได้หกได้
โอ้คักบ่พันนี่พี่น้อง
โทรมาด่วนไว้ไว้ดูนะ
ครับครับครับสุดตั้งฟาร์มครับพี่น้อง เอาผู้ใดหางัวไทยเขาเลี้ยงอยู่พี่น้องฝากไว้ครับนี่ นี่ลูกกับแม่แม่กับแม่ห้อยเพิ่นว่า <laughs> เต็มรถแล้วบ่บัง
บ่ครับบ่
ราคาเป็นยังไงมื้อนี้
พระเจ้าให้ มันก็ถือคือเก่าล่ะ
ถือคือเก่าเนาะ
ครับสามนัดซ้อนแล้ว
ครับ
สามนัดแล้วพระเจ้า จับยัดอะไรอยู่บ่เอา
สนุกเลือก ฟังเว้าอยู่นี่สนุกเลือกเด้นี่เจ้านี่
พระเจ้าจับยัดอยู่สามสี่ตัวมันเดี๋ยวไปส่งพร้อมกัน
ครับ
เงินยาวพร้อมบ่เอา
ให้เซ็นพร้อม
เซ็น
บ่เอา
เห็นแล้วค่อยเงินใหม่บ่
ครับ
บ่มีเงินมาย่างเข้าตลาดบ่หรอก
โอ้เข้าทาง
มันได้เรียกเอาละ
ครับครับ
เริ่มบัดนี้คนเริ่มไว้จะเริ่มเรียกแล้ว
ครับ
ครับจะเศร้า
ครับครับครับ
สวย
เอาเข้าทางเต็มๆ <laughs> ห้อยแขกโอ้ยพี่น้องเอ้ยงัวเหลืองัวหล่นสนุกเลือก เอา มีงัวเลี้ยงมาปนหมูอยู่อันโคมนึงนี่พี่น้องนี่ ซาโลเล่แม่ลูกลูกโตผู้ ครับแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ125ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละครับ
ครับลูกตัวผู้
ครับลูกแรก
น่าจะลูกแรกนะครับเนาะ
ลูกแรกครับ
ครับลูกแรกเท่าไหร่ครับเปิด
เปิดไว้14,000ครับ
14,000
ครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่
ต่อได้บ่ราคานี่
เอาระยะทางเนาะครับเนาะ
มาคุยกันเบิ่ง
ครับผม
เอา
มีการส่งฟรีส่ง
ครับ
คุยกันครับ
คุยกันเบิ่งถ้าใกล้ก็คุยกันได้อยู่จักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง
เอาส่งฟรีเอา14ดิส่งฟรี100 โลโลดไหม
ครับ100 กิโลพุ่นเด้พี่น้องบ่ได้เห็น
บอกมาโลด
ครับแถวเลาะพุละอุดรพุละครับ เอาเบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
ห้อยไผ่วานอนเนาะครับเนาะครับผม
พี่น้องเด้อ
ครับฝากควายเลี้ยงสอสอใสๆครับพี่น้องลูกแรกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
ขายเลย4,000ขายเลย
24,000คือขายเลย
เออ
จันมุน จันงูนี่ ผมให้
บ่ต้องวิจารณ์ยากดอกประเภท
23,000
ความหู
ให้ 23,000
ให้ 23,000
ครับ ให้ดีอยู่ตัวล่ะพ่อ
เนาะ
ครับ ปล่อยได้บ่ ห้อยโลด
บาดนี้ไล่มึงดูครับ บาดนี้ 23,000 ตัวละ 11 500 นะมึงดูเอา มึงดูล่ะครับ อย่าหาใส่มาขาย
ผู้ให้ให้ดีอยู่ แต่ว่าผู้ขายขายบ่ได้
โอ้ย
ครับ ลูกตัวผู้
ลูกมัน 20,000 ลูกมัน 20,000 ให้มันเหลือแม่อยู่หมื่นเดียว เหลือลูกอยู่ 5,000 แม่ 5,000 นั่นน่ะ มันจะขายไง
โคมลูกตัวผู้ครับพี่น้อง หม่องขายอยู่ราคาสนามเพิ่นสิขาย 24,000 ครับตัวนี้
ครับ
ลูกแรก
เลยนี่ บ่ได้นั่นเลย
ลูกแรกหรือลูกสองล่ะนี่
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเนาะ ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
คันบ่กินนม
โอ้ โครงสร้างดีครับ ลูกตัวผู้ เครื่องดำ แม่สูง 140 อยู่พี่น้อง
แม่นครับ แม่ลูก ขายของขาดทุนแล้ว
24,000 ราคาสนาม เอาเบอร์โทรไปนะ ห้อยโลด
098
098
440
440
0821
0821
ครับผม
ห้อยโลดครับผม มีคมเดียวบ่มื้อนี้
มีคมเดียว
อ่ะ ฝากพี่น้องครับ ราคาสนามเด้อ ถ้าได้ส่งได้หยังก็ว่ากันใหม่ครับพี่น้อง คุยกันเบิ่ง อ่ะ ถ้าได้ส่ง หรือว่าทางใกล้ก็อาจจะบ่ได้เติมครับพี่น้องนี่ ลูกโครงสร้างดีครับ ลูกตัวผู้ เครื่องดำ แม่ เอา <laughs> อันนี้ไซส์ใหญ่ๆ หลายปานใดบ่ตัวนี้พี่น้องนี่ เนื้อเป็นเนื้อครับตัวนี้
ยามนอนเมียบ่ได้แขนเดียวทุกวันนะ
<laughs> ของขลัง หลายปานใดล่ะครับ ปล่อยไป
มัน 28
28 ครับ เป็นแม่นางหรือแม่แยกลูกเนาะนี่เนาะ
แม่จาม แม่จาม แม่น น้อยลูกเลยล่ะ
แม่แยกลูก
แม่หมัน แม่หมัน
ครับ แม่หมัน คิดว่าน่าจะเป็นลูกแรกพี่น้อง โอ้ย
ไง
ว่ามันสร้างน้อย 28 ว่าตินี่ โอ้ย พี่น้อง คักแน่แท้ ตัวนี้ไหม อันพี่น้องทั้งบ้านดุงเพิ่นกำลังเบิ่งควายห้อยมิตรอยู่ครับ
เศร้าเพียงเพียงรักเลยเว้ย ให้ไปเลี้ยงสักอย่างน่ะ เศร้าเพียง
เนี่ยลูกขายมันได้อยู่ เอา 1,000 เอาสี่พ่อจะเอาบ่ ผมลดค่าน้ำมันให้ 300 700 ครับ เดี๋ยวผมบ่ลดให้ 2,700 เอาอีหลีนะพ่อ ผมก็ลดให้
20,000 กับ 700 ครับพี่น้อง
ครับ ขอค่าน้ำมัน แต่ว่าผมบ่ลดให้ ค่าน้ำมันให้ 300 เอาครับ เอาขาย
จบครับ 20,500
500 บ่แรงมันสิขาย
แล้วแล้วครับ จบละ 20,500 ครับ ล้นล้นเหลือๆ ครับ บรรยากาศสนามบ้านโคกเจริญมื้อนี้พี่น้อง โดยเฉพาะงัวเนื้อครับ หลายคักพี่น้อง งัวเข้าสนามมื้อนี้ พี่น้องเข้ามาขายงัวถิ่มคักแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ อะไรครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
สองคนที่ไอ
หมานบ่
ได้แล้วครับแน่ เพิ่นก็เอาเบียร์มาให้ผม
ไปเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นจักเทื่อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ จะแม่นดีพี่น้อง ห้อยๆ เฮา
ไอ้นั่นบ่ทันได้กินนี่พี่
ครับ
เนี่ย ห้อยพงว่าสิปรับ
ปรับก็ปรับโลดนะเพิ่นปรับโลด เพิ่นสิปรับหลายปานใด
เขียงใหญ่ไปนะเจ้าก็ได้
หา 509 บ่มื้อนี้ ร้อยหมื่นบวกลบ
ร้อยหมื่นก็หมื่นหน่อย
ครับ ครับ เขียงเนื้อเฮาอยู่ไสบ่ครับนี่
ๆ อยู่บ้านโนนชัยศิลป์จ้ะ ตำบลดงเย็น มีสามเขียงนี่
บ้านดงเย็น
จ้ะ อยู่ตำบลดงเย็น
บ้านหยังก่อเหรอ
โนนชัยศิลป์
โนนชัยศิลป์
จ้ะ
ตำบลดงเย็น อุดรเนาะ
นี่แหละทางไปคำชะโนด
ครับ ฝากเขียงเนื้อเด้อครับเด้อ เจ๊หยังครับ เจ๊หยังก่อเหรอ
นวลค่ะ
เจ๊นวลเนาะครับเนาะ อยู่บ้านโนนชัยศิลป์ ตำบลดงเย็นครับพี่น้อง
จ้ะ เนื้องัวน้อยราคาถูก ราคากันเอง ราคาส่งก็มีค่ะ
ส่งเท่าไหร่
เป็นการเป็นงานก็ส่งให้ราคาพิเศษ คุยได้ค่ะ
ครับ เบอร์
ราคาพิเศษ 085
085
204
204
1125
1125 อ่ะ อยากได้เนื้อได้
ผู้ใดเป็นการเป็นงานก็คิดราคาพิเศษทั้งแจกทั้งแถม
ครับ
เพิ่นแถมหลายอยู่ดอก เพิ่น
ครับผม
ดังฮอดสว่างเด้อ เขียงข่อยห้อยน้ำบ่ได้เว้าเล่น
ครับ ครับ
สว่างทั้งสกลกระดัง
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับผม โชคหมานครับผม โอ้ย จะแม่นดีครับพี่น้อง นายฮ้อยเฮาก็ได้ ฝากเขียงเนื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดอยากได้เนื้อใช้การใช้งานครับ ช่วงปีใหม่ ฝากไว้ครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีกนัดหนึ่งครับ ทั้งสนามโคกเจริญครับพี่น้อง วันเสาร์ครับ มื้อนี้งัวควายเข้าหลาย เข้าแน่นอีหลีครับพี่น้อง ซื้อขายกัน ปริมาณการซื้อขายหนาแน่นครับ หลายคึกคัก โดยเฉพาะงัวเนื้อล่ะครับพี่น้อง เป็นหลัก พี่น้องเฮาจะแม่นขายงัวถิ่มหลายพี่น้อง ขายงัวออกหลาย ก็เฮ็ดให้ราคามันดิ่งลงล่ะพี่น้อง กะบ่ว่ากันครับ เห็นใจ จักสิเฮ็ดจั่งใด มันไปต่อบ่ไหว กะทำใจ ตัดใจครับ โสลุบโสถิ่มพี่น้อง เสียเวลา เพราะว่าผมก็คุยอยู่กับเจ้าหนึ่งที่ขายงัวออก ยกคอกไปมื้อวานนี่ก็ได้ ไปหารับจ้าง ไปหารับจ้างเดือนหนึ่งก็ได้งัวอยู่โตหนึ่งอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นคำเว้าที่น่าคิดครับพี่น้อง มาเลี้ยงงัวอยู่นี่บ่ไปบ่มาหยังครับ เสียเวลาซื่อๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า ยากลำบากเจ้าของซื่อๆ ก็เลยตัดสินใจขายออกว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ราคางัวมันตกต่ำครับ เนื่องจากงัวมันหลายแหละครับพี่น้อง หลักๆ เลยคืองัว ปริมาณงัวมันหลายครับ ตามกลไกตลาด อิหยังมันหลาย ราคามันก็สิถูกครับพี่น้อง เอ้า สู้ๆ ครับพี่น้อง ผู้ยังสู้ต่ออยู่ก็ได้ นี่ ตัวข้างหน้าผมนี่ได้ยินว่าประมาณ 28,000 ครับ อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พบพ้อกันได้ทุกวันเสาร์ วันอังคารครับ สนามโคกเจริญครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ